เปิดเรื่องมาในตอนที่2นางเอกก็ได้พูดว่าไม่เอายังไงก็ไม่ยอมรับหรอก พระเอกเลยแย้งไปว่าไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับ จะไม่ยอมรับอะไรยังไงตัวผมก็ชื่อเคนทาคาคุระอยู่ดี นางเอกก็เลยตอบไปว่าพอทีเถอะไม่อยากฟังแล้ว พระเอกก็เลยอุทานขึ้นมาว่าอะแย่แล้วคำสาปมันคุณอายาเสะเร็วเข้าครับ รีบใช้พลังเหนือธรรมชาติ และแล้วยายแก่เทอร์โบก็โผล่ออกมา แล้วพูดว่าเอาช้างน้อยมาให้ดูซะ นางเอกได้เห็นอย่างนั้นเลยตกใจ ก็เลยใช้พลังใส่พระเอก จนปลิวติดกับกำแพง พระเอกเลยพูดกับนางเอกไปว่าขอบคุณมากเลยครับ นางเอกเลยพูดออกมาว่าขอตั้งกฎใหม่ก็แล้วกัน ชื่อนายคือสิ่งต้องห้าม นายชอบเรื่องลี้ลับ งั้นชื่อโอคารุนก็แล้วกัน ถ้าใช้ชื่อนั้นอีก ฉันฆ่านายแน่ ชื่อนั้นเนี่ยมันชื่อผมนะ ช่วยไม่ได้ เอาแบบนั้นก็แล้วกัน แต่ก็ดูไม่ได้ขัดใจสักทีเดียวนี่ ก็ขัดใจอยู่นะครับ ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ ดีใจอยู่นี่นา แล้วก็ตัดมาที่นางเอกพูดต่อ เหม็นชิบ กล้าดียังไงมาตดอัดหน้าคนอื่น ก็เพราะคุณอายาเสะมากดดันผมไม่ใช่หรือไง เดี๋ยวก่อนสิ นี่มันเช้าแล้วนี่นะ แบบนี้ยายแก่เทอร์โบไม่โผล่หัวมาแล้วมั้ง เอ๊ะ เป็นงั้นเหรอครับ ปกติผีก็โผล่มาตอนกลางคืนไง เอาเป็นว่าก่อนอื่นมาบ้านฉันดีกว่า สารรูปแบบนั้นกระเซิงยิ่งกว่าผีอีก แล้วก็ตัดมายังหน้าบ้านนางเอกนะครับ แล้วนางเอกก็ได้พูดว่ายายฉันเข้มงวดมากนะ เพราะงั้นระวังนะ แฟนฉันคนก่อนโดนล่อสปางตายเลย เอ๊ะ เดี๋ยวมาพูดอะไรเอาตอนนี้ล่ะครับ แต่พอพระเอกกำลังจะเข้าบ้านของนางเอก ไฟก็ได้ลุกท่วมตัวเลย นางเอกจึงใช้พลังจิต ยกตัวพระเอกโยนลงไปที่คลองหน้าบ้าน แล้วตะโกนถามว่าโอคารุนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็หันไปมองเสาโทริอิ เจ้านี่เองเหรอ ขอโทษทีนะโอคารุน บ้านฉันกางเขตแดนเอาไว้น่ะ พระเอกก็เลยตอบไปว่านึกว่าจะตายซะแล้ว โอเค ลองเข้ามาสิ เสียงนางเอกพูด จะไม่เป็นอะไรแน่หรอครับ เกิดไม่อีก เดี๋ยวจับโยนลงน้ำให้เอง หายห่วงได้ แล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในบ้านนางเอกแล้วนะครับ นางเอกก็ได้พูดว่าเซฟ แล้วก็ถามไปว่ารู้สึกยังไงบ้าง มีอะไรแปลกไปไหม แบบว่ารู้สึกแสบไปทั้งตัวเลยครับ พระเอกตอบ
ว่าแต่นั่นทรงผมอะไรล่ะ อย่างฮาเลย ยายป้าผมหยิกชัดๆ เดี๋ยวเถอะขำอะไรครับเนี่ย คนเขาเกือบตายเลยนะครับ แล้วก็ตัดมาที่พระเอกเข้ามาข้างในบ้านนางเอกนะครับ เอ้า ยายไม่อยู่หรอ ขอรบกวนด้วยครับ ช่วยรอประเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน ช่วยปิดประตูที อะครับ คุณอายาเซะครับคำสาปมัน นางเอกก็เลยใช้พลัง หยุดคำสาปไว้ แล้วบอกให้พระเอกหันหน้าเข้ากับกำแพง ขอโทษครับ โถน่ารำคาญจังเลย แล้วนางเอกก็เปลี่ยนชุดเสร็จ แล้วก็เดินไปหยิบเสื้อกันหนาวมาให้พระเอกนะครับ มันก็เสื้อผู้หญิงแหละ แต่คงได้อยู่ แต่จะว่าไปตอนนี้ไม่มีตรงนั้นแล้วนี่ เอ๊ะ พระเอกอุทาน ขอโทษครับ ไม่ได้มองนะครับ นางเอกเลยพูดว่าไม่เป็นไรแล้วนะ นี่ ขอดูตรงนั้นหน่อย ยายแก่เทอร์โบบอกไว้นี่ หลังโดนเอาช้างน้อยไปจะถูกสาปน่ะ ช้าง ไม่มี เอ๋โกหกสภาพเป็นไงอะ ใครจะให้ดูกันล่ะครับ บ้าไปแล้วหรือไง โล่งโจ้งไม่มีแล้วนี่นา มีหรือไม่มีมันไม่ใช่ปัญหาครับ เฮ้อโคตรขี้เหนียวเลยนี่หว่า แย่ที่สุด ทำยังไงดีครับเนี่ย หายไปเลยครับ อย่าพูดเหมือนฉันเป็นคนผิดสิ ก็คนที่บอกให้ดวลคือคุณไม่ใช่หรือไง หา เดิมทีฉันไม่สนใจเรื่องลี้ลับอะไรของนายด้วยซ้ำ นายเป็นคนมาคุยใส่ฉันไม่ยั้งแล้วหาเรื่องทะเลาะเอง นี่